สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับโน่ซ่า channel นะครับผม วันนี้มาแบบว่า ขี่มอไซค์นะครับวันนี้ ก็คิดว่า สิไปแบบว่าขี่มอไซค์ไปทำบุญไหว้พระประมาณนี้นะครับ ไปทางอำเภอศรีเมืองใหม่เนาะ อำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมไปทางอำเภอสิรินธร ตอนนี้ก็อยู่อำเภอเขืองในนะครับผมออกจากเขืองในก็สิประมาณ100 กว่าโลนะครับ ตอนนี้ก็นัดหมู่ไว้ ก็น่าจะประมาณอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะมาฮอดนะครับ นัดกันเลยประมาณ7 โมง ครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ไปนั่งถ่ายอยู่ปั๊มปตท.เขืองใน ครับพ้อกัน7 โมงนะครับว่ามันตื่น7 โมงนะครับ <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว สร้างต้น ไม่เข้าตาพอดี
แม่น
ตอนนี้ก็ฮอดดอนมดแดงเนาะแม่นบ่
แม่น
กินข้าวก่อนเนาะจึงไปต่อเฮา ไป
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ร้านปิ้งไก่ โอ้หยดติ้งติ้งเลยมันหลาย
แม่น
มีแบบเผ็ดกับแบบบ่เผ็ด
ส้มตำดอนมดแดง
โอ้ทอดไข่
ที่ไหนก็ต้องเจอนั่นเนาะ
โอ้โหปิ้งไก่มา
กินเบิดก็หลาย
กินมาเบิดห่อเลย เข้าป่าเข้าดงเลยมั้ย อันนี้แบบเผ็ดอันนี้แบบบ่เผ็ด
ยามนั้นก็จมให้เฮาว่าอ้วนติแต่ว่าซื้อกับข้าวมาย่านแต่เฮาบ่อิ่มอย่างเดียว
แม่น <laughs> จมให้แต่หมู่ว่าอ้วน
หน่อยหนึง
ครับข้าว พอร้อยเมื่อบางนี่แต่ก็บ่บอกหนู แม่หรอก
หลังจากที่เขากินข้าวแล้วเนาะวันนี้ก็เดินทางต่อนะครับผม ไป
ไปก่อนแม่
<coughs> จอดเซเว่นนะครับผมแป๊บหนึ่ง หากาแฟแก้ง่วงนะ กินข้าวอิ่มแล้วหนังตาหนังท้องตึงหนังตาก็ย่อนไปเนาะ
<laughs> เตรียมตัว
เตรียมตัว
หากาแฟมา safety กัน
ไปอีก มันวัดกับ
ก็คือแบบตอนนี้ เขาป่าเขาดงเนาะแบบว่า กับว่ามันว่าหลงทางแต่ว่า
ทางไปยาก
มันไปยากเนาะเดี๋ยวมันต้องไปอีกทางหนึ่งกันวะ
แม่น
แม่น
เดี๋ยวสิทายทาง ที่เขามาให้เมืองเมื่อกี้เนาะครับเนาะมัน ยากลำบากทำได <laughs> ใส่เข้าไปยากลำบาก กำลังเลี้ยวรถกลับหลงโมมันหลงครับมาแบบผิดทาง ทางแบบ adventure แห้ง ทางวิบาก เบิ่งเนี่ยทางโอ้ ฮอดทางดำแล้ว
คลิปยังนอนนี่
ไอ้ครับ ครับ
5 กิโล ไป
ขอได้คำเดียว พอเลย ผู้ใดเนาะเป็นผู้หาผ้าหมูมาเอ้า
ไปทางไหนล่ะบัดนี้ย่างไปทางไหนล่ะบัดนี้
อยู่ในรูปมัน งามอยู่เด้
ต้องย่างขึ้นไปอีกวะ
ย่างผม
คุณเด้มันอาจจะอยู่ฟังทั้งสีหมากบัวพี่
มันสิ เกือบมาบ่ฮอดเนาะ เป็นจั่งใดเมื่อกี้ทาง
สุดยอด ใส่งานผิดประเภท
นี่ผู้เพิ่นพามาแม่นบ่หรือผู้ใด มองได้ก็มองกัน
มาแต่เขินไม่
กงเด็กกงยาง
โอ้ย่างไปทางนี้บ่แม่
ย่างไปทางนี้แหละไปทางผีได้ขึ้นเทิงแล้วก็นี่เอามันทางมันสิไปจัง
ครับ
บ่ให้เมื่อเทิงนั้น พวกเมื่อวานนี่เมื่อเทิงนั้นสองหมู่บ่เห็นเห็นแต่พญาห้อยพอดพี่ขึ้นนี่กับย่างไปจังสั
ย่างไปนำทางอยู่เลยบ่ครับเนี่ย
แม่นขึ้นเทิงซะก่อน
ขึ้นเทิง
มันจังบ่ลงตรงไปเลย มันสิเห็นสละดอกไปนำทางใหญ่
อ๋อ
มันมีทางใหญ่อยู่
ขึ้นเทิงนี่คือต้องขึ้น ขี่รถไปบ่แม่ หรือย่างไปก็ได้
ย่างไปก็ได้
ครับผม
มื้ออื่นจังมาใหม่เด้อลูก
ครับแม่ แก่น สวนธรรมะ สวนกวางภูยอด ภูยอดรวยเจดีย์28พระองค์28พระองค์ พูดไปทางบุญอีกเด้ เขาย่างขึ้นไปเทิงคนใดบ่นายจะได้อยู่นะเนาะ เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะครับ แล้วจะย่างขึ้นไปถึงเทิงพูนมีอีก ทางมึนๆ โอ้ย มีน้ำ ทางขึ้นถ้ำลอด เรื่องหนทาง อยู่หม่องไหน ฮะ พญานาคอยู่หม่องไหน นี่เนาะ พญานาคอยู่หม่องไหน
แต่ว่ากำลังสิเฮ็ดลงบักแฮง
นี่ดิ กำลังสิเฮ็ดกับอันนี้ตัว
น่าจะแม่นนี่ละมั้งเนาะ อันนี้น่าจะเป็นส่วน
กำลังเฮ็ดบ่
กำลังสร้าง
มันกำลังสร้าง
เบิ่งวิวครับ บรรยากาศบนเขา อยู่ทางวัดภูยอดรวย
โอ้ย ถึงแล้วเป็นวันก็ด้วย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 นี่ ต้นอยู่บ้านเขาเลย นี่ละมั้งเนาะ
พญานาคไปทางไหนบ่นี่ ทางนี้ก็มีขี้งัว มีคนเลี้ยงงัวนำบ่
อ๋อ ก็ขึ้นมาเบิดแหละ
โอ้
หันหรอ เขาหันบ่ หรือว่าเดินไปพุ้น เอาแล้วคนละคน
เบิ่งช่างต้นจะได้ถอดเสื้อ
นี่ไป
ย่างไปย่างมามาสอดทางเก่า นี่มองหันนี่ลงไปนี่มองหัน สอดทางเก่า นี่บ่ทำรอด อาจจะแม่นมั้ง เออนี่ละมั้ง ทำน้ำหลอดขึ้นมาไหมเนาะ หรือเปล่า
ทำรอด
น้ำออกจากตรงนี้บ่
น่าจะแม่นนะ เนี่ยทั้งดุมเลยเป็นทำเป็นน้ำออกมา
น้ำมันสิไหลมามาหือมาตกลงนี่ ตกลงนี่ก็ไหลลงเป็นน้ำตกแม่นบ่
น่าจะ
มีส่วนเนาะ
วิเคราะห์ผมมีข้อมูล คาดเดาไว้ก่อน
วิเคราะห์ตามสถานการณ์
พญานาคก็โตไปหันพญานาคมันก็อยู่หัน
มันเป็นพญานาคอยู่หม้อง
ต้นคอย
ฮะ
ต้นคอย
เห็นไหม
แม่นบ่ วานใบคอย
ทางไหนสิคุ้มกว่ากัน ช่วงทาง
อันว่ามันพญานาคอันสององค์อยู่น้ำเด้ที่ว่าข่อยว่านั่น
อยู่ไส
อัน ไอ้โตที่ว่าเห็นโตนั่นเด้บ่แม่นโตที่ว่าสององค์เด้
เขียวๆอยู่แต่
เขียวนั่นแหม
นี่สิ
อยู่ไส
เอาอยู่หม่องเฮาหลายนั่น
ข้างๆเลย
อยู่ข้างหลังนั่น
ข้อยบ่เห็น
เอ้า
บ่แม่นอยู่ในถ้ำทางขึ้น
เอออยู่
อยู่ในหันนะ
เออ บ่แม่นสององค์อยู่น้ำเด้
นั่นเด้
ใส่อยู่น้ำก็มีเหรอ
บ่น่ะอยู่น้ำนี่ก็มีสอง
องค์นั่นนะ
แต่ว่าอยู่ใต้หมองหันน่ะนะ
เออ
นั่นน่ะใต้หมองเจดีย์ขาวๆใหญ่ๆ
เออเออ
ก็มีนะ
นั่นล่ะ ไปเบิ่งมองหันปะ
งามเนาะ
ไปที่ละปะ
มันบ่เนี่ย
30บ่เนาะเออ นี่เด้เฮามาไหว้นี่ก็เจดีย์ 28องค์เลยนี่ แม่น สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ยลูกขอทายให้เด้อ
เด้อบ่เทื่อผู้มีผู้เพิ่นอยากมาทำบุญ นำเนาะเนาะบ่เทื่อเพิ่นอยากมาสร้างบุญสร้างกุศลนำ ได้เจบีเจบี
โอ้นั่นบ่พญานาค
เจบีก็ย่างไปเด้อ
สิลงข้างล่าง อ๋อนี่เด้ คันน้ำเต็มนี่เพิ่นจะมีหม่องเป่งออกนี่ คันน้ำเต็ม
ตลาดหมื่น
ขนาดอันผู้ยอดรวยซ้ำนี่อัน หานางฟ้าอยู่
เดี๋ยวร้อยพุทธบาท
ใช่
คือจังอยู่ของที่กูนะ
อ๋อเพิ่นว่าคันไปทางขวานี่จังสิเห็นแต่รอยพระพุทธโอ้คันไปทางซ้ายสิเห็นแต่รอยพระพุทธบาทเด้เนาะเพิ่นว่าเนาะ
เออไม่ต้องกลัวเห็น
หัวพญานาคก็สิบ่หันบ่
น่าจะมองหันแล้วมั้ง
ก็สิหม้องเราเห็นน่ะมั้ง
แม่นติ
ขึ้นไปนี่บ่
รอยพระพุทธบาท
เอาหน้าเอาใส่หัวนะ
ร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ พระพุทธหัตถ์
มือเนาะ
แม่น อันนี้ก็เป็นพระพุทธหัตถ์เนาะที่เพิ่นเขียนไว้
เป็นมือ พระพุทธรูป
ย่างเลาะไปเรื่อยๆนะครับหาหม่องนั่งเซาพักเซาเมีย บ่ไหวคักหลาย
มื้อนี้เพิ่นบ่มีผู้อยู่เด้
แม่นบ่ อู้ สวยสวยสวย เขามาฮอดแล้วก็ หายเมื่อยเนาะ ตอนเข้ามาเนี่ยบู๊ย หนทางบ่อยากเว้า
ชื่นใจวะสมกับมาอยากอยู่
สมกับมายาก ทางลง <coughs> กลับ
ทางไหน
ลงแนวไหนเนาะบาดนี่
ทางนี้บอก
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้ หลังจากที่ย่างชมวัดเรียบร้อยนะครับผมกะ กลับ ไปสถานีต่อไป ว้ายอ่อนอ่อน
สุดยอด
มากันสองคันนะครับผม CB 500X กับ CBR 500R เนาะ โอ้ยรถสร้างต้นนี่ก็สุดยอดดีเลย
ใช้งาน
<laughs> ทางแบบ บ่น่ามาได้นะ เบิ่งจากทางเขาแล้วเบิ่งดิล่ะ สุดยอดเลยอ้วน
ใครอยากทำบุญมาได้ครับ วัด ภูยอดรวย
วัดภูยอดรวย จำบ่ค่อยได้ ทางหลังเป็นศาลาที่แบบว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับผม EP แรก ที่ทำบุญเนาะขี่มอเตอร์ไซค์
ทำบุญ
EP แรกนะครับผมเดี๋ยว EP 2นี่ สิไปสอดวัดใดเดี๋ยวจังถ้าติดตามนะครับบ่ฮู้คือกันว่าสิไปไสเนาะมื้อนี้น่าจะบ่ไปไสต่อเนาะ
บ่ไปใส่แล้ว
เข้าที่พัก
เขาที่พัก
ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปหอดละ